น้องอาอายสกุณาพรค่ะเมื่อคืนนี้ไข้ขึ้นกลางดึกเลยสาวสี
ค่ะ ค่ะ
อืม
สำหรับน้องอาอายแล้วต้องบอกเลยว่าน้องอายนะคะได้ขึ้นแสดงบนเวทีเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็มีไข้ขึ้นสูง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ด้วยความที่น้องอาอายนั้นกลัว
ค่ะ
กลัวอะไรน่ะเหรอคะกลัวเข็ม กลัวที่จะได้ไปพบคุณหมอและกลัวเข็มค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยงอแงงอแงไม่อยากจะไปพบคุณหมอไม่อยากจะไปหาหมอ
อืม ค่ะ
เรียกได้ว่างานนี้ต้องมีคนเกลี้ยกล่อมใช่ไหม
เกลี้ยกล่อมอืมเกลี้ยกล่อมมีทั้งป้าองค์ป้าออยก็คือแบบ
ค่ะ ค่ะ
กว่าน้องจะไปเนี่ยคือกว่าน้องจะยอมนะคือแบบตัวร้อนจีตาแดงน้ำตาไหลร้องไห้คือแบบ
ค่ะ ค่ะ
คือน้องบอกว่าถ้าไปก็ต้องฉีดยา
ใช
เออถ้าไป่ก็ต้องฉีดยา
ค่ะ
ไปแล้วคุณหมอต้องฉีดยาจะพ่อบอกว่าเราเข้าขอยามากินก็ได้ลูกมาอย่างนี้
อืมค่ะ
อ่ามีคลิปไหมสาวสี
ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ได้เอ่อจากคุณออยค่ะค่ะ
ของป้าออยป้าออยของป้าออยนั่นเอง
ออยแฟนเพจค่ะ
นี่ เปิดเสียงมาสาวสี
ย่าย่าก็จะไปด้วย
นี่
คือก็ด้วยตามวัยอะเนาะเด็กๆ
เร็ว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 
อืม
ก็จะกลัวคุณหมอแล้วก็กลัวเข็ม
พ่อก็จะไปเหมือนกันนี่เร
นี่
็
พ่อจ๋าก็จะไปด้วย
วๆคนเก่งก็จะไปหาหมอ
แต่ก่อนหน้านี้ก็คือมี
อืม
เห็นไหมแม่ย่าก็จะไปเลย
moment ที่คุณพ่อแซวไงคุณพ่อแซวตอนไปฉีดวัคซีนนะคะ
ไป
ยิ่งทำให้
ใช่
ไปค่ะไม่ไปไม่ได้ค่ะนี่อยู่ใกล้ๆนี่โรงพยาบาลใกล้ๆไปลูกไป
น้องอาอายนั้นก็คือยิ่งแบบ ยิ่งแบบเขินแล้วก็แบบกลัวเข็มเข้าไปอีก
ไป เดินไปแป๊บเดียวนี่อยู่ใกล้ๆไม่ไปก็ไม่หายลูกมันตัว
นี่นี่นะ
ค่ะ
ร้อนนี่เร็ว
อืม
ๆนี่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 ไปไป
จะโดนฉีดยา
ไม่ฉีดลูกไม่ฉีดแล้วก็บอกว่าไม่ให้ฉีดแล้วก็เอายามา
นี่
ค่ะ
กินเอายามากิน
อือหือ
ค่ะ
เฉยๆโอเคไหมโอเคไหมลูกไป
โอเค
อ่ะโอ้คนเก่งก็จะไปหาหมอแล้วไป
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่จบนะยัง
เดินไปเดินไป
ยังไม่จบ
ไม่จบ
ยัง
ใกล้ๆ
ยังไม่จบ
ไม่จบยังไม่จบ
อ่า ยังไม่จบ
ไอ้ว่าอยากไปฉีดยาได้ฉีดยานะ
อย่าเด็กฉีดยา
ไม่ได้ฉีดลูกไม่ได้ฉีด
อุ๊ยอย่าว่าแต่เด็กๆเลยเราก็ยังกลัวเลยเนาะสำหรับเราเองก็ยังกลัวเข็มนะ
อืม อาจจะสุดท้ายเนาะจนสุดท้ายก็
ไปหาหมอ
ค่ะ
ยอมไปแหละ
พ่อจะไปหาหมอ
ค่ะ
ก็ยอมไป
พ่อไม่สบายไปลูกไป
ค่ะ
เนี่ยกอดคุณย่าอืม
อืม
อ่า นี่แหละต้องบอกว่าน้องอาอายก็ยังเป็นเด็กอยู่เนาะการที่จะการที่จะไป
ค่ะ
on tour หรือว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร ไป
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
อ่า
แล้วก็ยิ่งช่วงนี้ก็คือช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ไม่ว่าจะไปตามจังหวัดต่างๆ
ค่ะ
หรือ on tour กรุงเทพก็ตามก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วก็สำหรับน้องอาอายเองแล้วก็เป็นเด็ก
ใช่ค่ะ อือฮึ
เด็กก็คือจะกลัวเข็มอยู่แล้วเป็นที่สุด
ค่ะ
และสำหรับผู้ผู้ใหญ่อย่างเราเองยังกลัวเลยก็ไม่แปลก่ใจเลยค่ะที่สำหรับเด็กอย่างน้องอาอายเนี่ยจะกลัวเข็ม
ใช อืม
แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะการเกลี้ยกล่อมสำหรับทางด้านคุณออยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางมิตู่ก็ได้เกลี้ยกล่อมน้องอาอายว่าไปหาหมอพ่อจ๋าก็ไป
ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ น้องอาอายก็เลยยอมแต่โดยดี
อืม ใช
เพื่อ่ที่จะไปพบคุณหมอพร้อมคุณพ่อ
ก็ไม่แปลกหรอกไม่แปลกหรอกสาวสีที่จะน้องอายจะมีไข้ขึ้นกลางดึกเพราะเราเห็นจากวีรกรรมของน้องอายก็คือแสนซนจริงๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
กลางหัวกลางวันอย่างเงี้ยพอตั้งเวทีเขาตั้งเวทีเวทีน้องอายเอาแล้วเดี๋ยวขับแว้นมอเตอร์ไซค์ของกำนันแพรบ้างเล่นบ้างตามประสาเด็กไป
ค่ะ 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 ค่ะ
นู่นนี่นั่นบ้างตามประสาเด็กตามประสาเด็กกันเนาะก็คือกลางวันโดนแดดจ้าๆอย่างกลางคืนอย่างที่สาว่สีบอกมันก็อากาศนงอากาศหนาวมีอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ ใช มันมีหมอกมีอะไรเนาะ ค่ะ
ร่างกายเด็กก็จะทนไม่ไหวก็คือปรับตามสภาพอากาศก็คือจะทนทนต่อสภาพอากาศไม่ไหวนั่นเองก็ต้องมีการป่วยได้แล้วก็คือแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็กลางคืนก็มีแบบทำการแสดงด้วยอะไรด้วยเนาะอืม
ใช่ค่ะ ก็เห็นทางด้าน น้องอาอายนะคะ ได้เห็นแอบอ้อนคุณพ่อ
ค่ะ ค่ะ
แอบอ้อนคุณพ่อว่าอยากได้ของขวัญอยากได้มอเตอร์ไซค์
อืม อุ้ย
คันเล็กๆใช
อยากได้แบบกำนันแพรใช่ไหม่
ใช่ค่ะ งานนี้ก็ถึงกับแบบว่าอ้อนพ่อ
อ๋อ
หนูอยากได้ซื้อให้หนูหน่อย
เออ
เราก็ต้องรอดูเลยค่ะว่าพ่อนกเนี่ยจะใจอ่อนเมื่อไหร่ แต่เราเชื่อว่าใจอ่อนแน่นอนสำหรับลูกอ้อนของลูกสาวน้องอาอายแล้ว
สืบเนื่องจากกำนันแพรไง
ใช่ไหม
กำนันแพรเขาไปบอกว่าเขาไปบอกว่าไปบอกน้องอายว่าไม่ให้มาขับรถเขา
ค่ะ โอ
ไปบอกพ่อ้ไปบอกพ่อซื้อเลยไปบอกพ่อนกซื้อไห้เลยอืมอย่ามาขับของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นแบบนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ เขาก็เรียกว่าไม้เบื่อไม้เมาเนาะสำหรับกำนันแพรแล้วก็บอสนกที่ได้
ใช่เป็นไม้เบื่อไม้เมากัน ค่ะ
ทำคลิปต่างๆมาก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าทั้งสองคนเนี่ยไม้ไม้เบื่อไม้เบื่อไม้เมาค่ะ
ไม้เบื่อไม้เมา อืม
แล้วสำหรับน้องอาอายเองนั้นก็ได้เข้ามา อยู่ในวงเสียงวิหกแล้วก็ได้เป็นที่รักของบุคลากรในวงไม่ว่าจะเป็นทางด้านกำนันแพรเอ่ยบอสนุเอ่ยก็คือทุกคนนะคะรักน้องอาอายด้วยความน่ารักสดใสที่น้องอาอายได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้แสดงออกมาในแต่ละวันแล้วก็ได้มอบให้กับทุกๆคนมีสาวสีแอบเห็นคลิปหนึ่งค่ะที่น้องอาอายเนี่ยนำเงินส่วนตัวนะคะซื้อ
อืม ค่ะ
ซื้อน้ำส้มให้กับกำนันแพร
อืม
ถึงกับขั้นบอสนกนะคะได้อิจฉากำนันแพรว่าอุ้ย พอยังบ่ได้เลยเด้คือซื้อให้ผู้อื่นขอบคุณลูกสาวหรือยังขอบคุณหลานหรือยังจนทางด้านกำนันแพรนะคะได้ขอบคุณหลานแบบว่าเป็นจริงเป็นจังเลยนะซื้อน้ำส้มแบบว่าน้ำส้มขวดละเจ็ดสิบ
เออ ค่ะอ่า อ่าฮะ
เจ็ดสิบสี่บาทให้กับลุงกำนันแพรแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ยอมยอมที่จะเรียกตัวเองว่าลุงนะยังไม่แทนตัวเองว่าลุงยังแทนตัวเองว่าพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
อื มนี่แหละค่ะแล้วก็เมื่อคืนนี้พอไปหาหมอมาแล้วใช่ไหมล่ะก็น่าจะมีการพักผ่อนอะไรนู่นนี่นั่นล่ะดึกดึกป้าออยก็มาจี่ข้าวให้กินไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ได้เห็น
อ่าป้าออยก็มาจี่ข้าวให้กินตอนดึกแล้วก็ได้ถามว่าเออดีขึ้นหรือยังแต่สีหน้าน้องอาอายก็ดีขึ้นมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความแบบว่า energy กลับมามีการโยกกับเสียงเพลงนะมีการโยกกับเสียงเพลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ มันจะมีช่วงนะคะช่วงที่น้องไอายตัดภาพไปช่วงไอายกำลังโยก กำลังเตยเลยตอนเศร้า
ค่ะ
เขาสิเตยล่าตั้งไหนนี่ล่ะ นี่เราดูดูเขาโยกนะ
คือสำหรับน้องอาอายแล้วเมื่อเมื่อถึงเวลาที่ต้องเข้านอนหรือว่าพักผ่อนเนี่ยพ่อนกก็จะบอกว่าลูกลูกไปนอนได้เลยนะลูกไปพักผ่อนได้เลยแต่ในบางวันที่น้องอาอายแบบว่าอ่ะอยากสนุกอยากเตยน้องก็มาเตยกับทีมงานเหมือนกันค่ะ
นี่นี่โยก อือฮึ อือฮึ อ่ะ ค่ะ อืมอันนี้แหละค่ะเป็นคือก็น่าจะดีขึ้นแล้วแหละน้องอายเราเห็นแบบนี้นะคะจากคลิปของป้าออยขอขอบคุณคลิปจากของป้าออยด้วยนะคะป้าออยแฟนเพจเนาะสาวออยแฟนเพจนั่นเองอ่ะเรามาส่งกำลังใจน้องอายกันดีกว่าสาวสี
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอให้น้องอายเนาะหายป่วยไวๆแล้วก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมแจกความสดใสไทยและหน้าเวทีของหมอลำเสียงวิหคเหมือนเดิมสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของหมอลำเสียงวิหคต่อไปค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ขอให้น้องอาอายนะคะปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทุกที่แล้วก็ขอให้หายจากการเจ็บป่วยไข้ครั้งนี้ด้วยเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับหมอลำเสียงวิหคที่ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้คิวงานก็แน่นเปรี้ยแน่นปัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปังมากๆเลยค่ะสำหรับหมอลำเสียงวิหคฤดูกาลที่สี่ค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนด้วยวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ